รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไปอาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ สำหรับผู้ชมใจดีที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการวิชาเกินสัตว์โลกก็สามารถโอนมาได้ในบัญชีนี้เลยนะครับ episode นี้จาก FC พี่บาส BBA SJTR อะไรไม่รู้ <laughs> ขอมาเรื่องหงส์นะครับ โอ้หงส์แดงหรือเปล่า <laughs> โอเค หงส์ก็หงส์นะ มันก็เป็ดตัวใหญ่นั่นแหละวะไหนใครเรียกเราเป็ดฮะกูไม่ใช่เป็ดเว้ยกูเป็นหงส์นี่จิกเลยไม่หัวขาวๆนี่ <laughs> มาใครเข้ามาอีกมามองหน้ามองหน้านี่โอ้โหมีสู้กลับเหรอดู นี่ทารกกูก็เอา <laughs> ผู้หญิงเด็กคนแก่เนี่ยขอให้บอกเลยถนัดนักแหละนี่นั่งรถเข็นกูก็ไม่เหลือ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกมึงทำตัวกันแบบนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงหงส์เนี่ยนะครับโอ้ยมันก็เป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความสง่างามเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมล่ะครับพูดถึงตำนานนี้ตำนานนั้นก็บอกว่าสัตว์พวกนี้เนี่ยมันสวยงามใช่ไหมล่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็สวยนั่นแหละครับ <laughs> แล้วมึงจะพูดมาทำไมวะ <laughs> เอาจริงๆนะหงส์เนี่ยก็เป็นเป็ดตัวใหญ่ที่คอยาวเท่านั้นเองแหละนะถ้าไม่นับทีมสโมสรนะนี่นอกเรื่องละเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูชีวิตของเจ้าหงส์กันนะครับว่าพวกมันเป็นไงมาไงกันนะอ้าวงั้นก็ไม่ต้องรอช้ากันอีกต่อไปแล้วนะครับเอาเป็นว่าวันนี้วิชาเกินสัตว์โลกขอนำเสนอเรื่องชีวิตสุดรันทดของลูกเป็ดขี้เหร่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิชาเกินสัตว์โลก season 5 วันนี้เจ๊หงอารมณ์ดีมาล่อนตลาดน้ำแต่เห็นชะนีแล้วอารมณ์เสียทันทีเลยเนี่ย <laughs> ถ้าพูดถึงหงส์แล้วล่ะก่อนนะครับโอ้โหก็คงจะหนีไปไม่พ้นกับเรื่องราวของนิทานคลาสสิกกันเลยทีเดียวนะครับเรื่องของลูกเป็ดขี้เหร่ไงไม่ใช่เวอร์ชันนี้เว้ยต้องอันนี้สิเฮ้ยไม่รู้สมัยนี้พ่อแม่ยังเล่าให้เด็กฟังกันอยู่หรือเปล่านะ <laughs> ก็นั่นแหละมันก็เป็นนิทานคลาสสิกสมัยรุ่นพี่แล้วนะครับโอ้ฟังกันตอนเด็กๆนี่ทุกคนรู้จักเรื่องนี้กันเลยล่ะเรื่องราวก็จะประมาณว่ามันมีลูกเป็ดอยู่ตัวนึงเนี่ยที่เกิดมาแล้วอ้าวทำไมหน้าตากับสีกูไม่เหมือนลูกเป็ดตัวอื่นเลยวะอะไรประมาณนี้ก็เลยโดนล้อว่าขี้เหร่ขี้เหร่อะไรเงี้ยลูกเป็ดตัวอื่นมันสีเหลืองนี่แต่ทำไมกูเกิดมาสีเทาวะอะไรประมาณเนี่ยแต่พอโตขึ้นเป็นวัยรุ่นอ้าวนี่กูเป็นหงส์นี่ว่ะโอ้แล้วกูโดนบูลลี่มาตลอดวัยเด็กเลยกูเพิ่งมารู้ตัวเองว่ากูเป็นหงส์เนี่ยถึงว่าอะไรกูไม่เหมือนตัวอื่นแล้วตกลงกูมาอยู่ในรังเป็ดได้ไงวะกูโดนลักพาตัวมาหรือว่าพ่อแม่กูมาทิ้งวะเนี่ยแม่ง dark อีกแล้วนิทาน <laughs> โอ้โหนั่นแหละนะครับด้านมืดของนิทานที่พวกเราไม่เคยสงสัยกันนะโอ้โหแม่งพ่อแม่คงใจร้ายมากเลยนะเอาลูกไปทิ้งรังตัวอื่นเนี่ย <laughs> แต่ก็นั่นนะข้อคิดที่ผู้แต่งเขาต้องการจะสื่อเนี่ยมันไม่ได้เสนอมาในแง่มุมนี้ไงข้อคิดมันก็จะประมาณว่าเมื่อถึงเวลาของเราแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะเติบโตขึ้นได้อย่างสง่าผ่าเผยได้เหมือนกันอะไรประมาณเนี่ยอย่างเช่นเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ที่คิดว่าตัวเองอุบาทแต่พอโตขึ้นมาอ้าวกูกลายเป็นหงส์สวยงามไปเลยนะครับเหมือนกับคนน่ะเนาะตอนเด็กๆจะหน้าตายังไงก็ช่างโดนบูลลี่มายังไงก็ช่างพอเข้าโรงพยาบาลปุ๊บออกมาโอ้โหกู custom ทันที <laughs> มึงก็โยงมาได้เนาะก็กูอัจฉริยะไงไหนตอนเด็กๆตัวไหนบูลลี่กูไอตัวนี้ใช่ไหมฮะมามามาเดี๋ยวกูกระซวกไอ้คอขาดเด็กไม่ไงไม่ไงไม่ไงก็ไอ้กูนี่เนาะบูลลี่กูใช่ไหมบูลลี่กู บูลลี่กูใช่ไหม <laughs> นี่ก็คงจะเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ในชีวิตจริงละมั้งโตขึ้นมาก็จัดการคืนเลยเนาะ <laughs> โอ้ยคลิปนี้มึงรั่วนานนะเนี่ยกว่าจะเข้าเรื่องได้เนี่ยโอเคเรากลับมาเข้าเรื่องของเจ้าหงส์กันดีกว่านะครับจริงๆถ้าพูดถึงหงส์เนี่ยนะครับพี่หงส์เราเนี่ยมันก็เป็นนกในวงนกเป็ดน้ำนั่นแหละนะครับมันก็อยู่วงเดียวกับเป็ดนั่นแหละแต่พี่แกจะแยกสกุลของตัวเองออกมาอีกทีก็คือสกุลที่มีชื่อว่าซิกนัสนะครับซึ่งจะมีหงส์อยู่แค่6ชนิดนะก็คือถ้าดูรูปร่างรวมๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็ดตัวใหญ่ที่มีคอยาวเท่านั้นเองนะครับแล้วอันที่จริงเนี่ยไลฟ์สไตล์ของพวกมันก็คล้ายๆเป็ดนั่นแหละนะเว้นแต่ว่ามันไม่มั่วเซ็กเหมือนเป็ดนะครับแค่บางคู่โอ้ใจเย็นพี่ลุมพี่ตัวเมียขนาดนั้นนะตายพอดีอ่ะอ้าวแล้วตกลงนกเป็ดน้ำเป็ดห่านแล้วก็หงส์เนี่ยมันต่างกันยังไงวะครับเนี่ย
Okay.
<laughs> ก็ประมาณว่าไล่ระดับตั้งแต่นกเป็ดน้ำไปถึงเป็ดห่านแล้วก็หงส์เนี่ยก็ความใหญ่มันก็จะ up size ขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นนกวงเดียวกันเหมือนที่บอกนั่นแหละแต่สิ่งที่ต่างกันแน่นอนเลยก็คือหงส์เนี่ยมันเป็นนกเป็ดที่มันไม่ได้ถูกจับกินนะครับเหมือนกับพวกห่านพวกเป็ดนี่โดนจับแดกกันใช่ไหมแต่หงส์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงสวยงามกันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีลุงไม่แน่ใจแล้วเว้ยกูเห็นคนจีนแล้วกูคิดถึงเมนูตลอดเลยโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับหงส์มันไม่ใช่สัตว์ประจำถิ่นของบ้านเราหรอกนะครับในไทยเนี่ยไม่ค่อยเห็นกันหรอกนะเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยพี่แกเป็นนกเป็ดน้ำที่ชอบอยู่ในเขตอบอุ่นนะครับไม่ใช่อยู่เขตร้อนแบบประเทศเรานะส่วนใหญ่แล้วจะขึ้นไปทางโซนยุโรปทางโซนเอเชียตอนเหนืออเมริกาออสเตรเลียอะไรเงี้ยนะครับถึงจะเจอพวกหงส์นะเอาจริงๆพวกมันก็อยู่ไปทั่วแหละเพราะจริงๆแล้วหงส์เนี่ยก็ถือว่าเป็นนกอพยพเหมือนกันนะครับบินได้ไกลเป็นหลายร้อยโลเลยแหละแต่ก็บางชนิดก็ไม่ได้อพยพบ่อยนะบางชนิดก็อพยพตลอดแต่สมัยนี้ก็อาจจะพูดเต็มปากกันไม่ได้แล้วแหละว่าอยู่ที่ไหนอะไรกันยังไงนะครับเพราะปัจจุบันนี้มันเป็นที่นิยมนำมาเลี้ยงนะจนกลายเป็นนกต่างถิ่นเป็นนกพลัดถิ่นกันหมดแล้วไอตัวที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็เห็นออกสื่อบ่อยๆเนี่ยก็คือหงส์ขาวใช่ไหมล่ะที่จะมีปากส้มๆมีดำๆตรงหน้านิดนึงแล้วก็ตัวสีขาวนวลอลามชามใจเย็นพี่จะแดกหมากูแล้วหงส์ขาวกูอะ
Okay. Okay.
<laughs> เดี๋ยวมึงโดนช้อนแกงดีไหมสายพันธุ์นี้เนี่ยจะดังในแถบยุโรปกับแถบเอเชียมากๆเลยนะครับพวกเขาพวกมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักเป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์อะไรประมาณเนี้ยหลายอย่างนะหงส์เนี่ยมันดังอยู่แหละแต่จริงๆแล้วเนี่ยหงส์มันมีทั้งหมดอยู่6ชนิดนะครับแล้วก็ยังไม่สูญพันธุ์ไปด้วยนะยังมีครบเลยก็จะมีหงส์ดำหงส์แตรหงส์ทุนราหงส์กู่หงส์ขาวคอดำแล้วก็หงส์ขาวนะครับส่วนหงส์แดงไม่เกี่ยวนะครับมาเรามาเริ่มตัวแรกกันเลยดีกว่าหงส์ดำหรือว่า Black Swan โอ้โห ตามชื่อเลยนะครับ เรียกว่า Black Swan หรือว่าหงส์ดำเนี่ยขนมันก็ต้องสีดำอยู่แล้วอะนะ ตัวนี้นี่ถือได้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงราคาแพงเลยนะครับ ที่ใครจะมาครอบครองและต้องจ่ายตังค์หนักอยู่นะสำหรับหงส์ดำเนี่ยแต่จริง ๆ แล้วหงส์ดำเนี่ยนะมันเป็นสัตว์ที่เขาถือว่าประจำถิ่นแหละที่ออสเตรเลียนะครับอยู่แถวเกาะทัสมาเนียนก็มี ซึ่งสายพันธุ์นี้ก็ถือว่าเป็นหงส์ที่ตัวโตอยู่นะครับความยาวตั้งแต่หัวจะโหลดหางเนี่ยไปประมาณ 140 เซนนะถึงจะได้ละมั้งน้ำหนักก็มีตั้งแต่ 3 กิโลไปจนถึง 10 กิโลนู่นนะครับส่วนอุปนิสัยก็ซ่าเหมือนหงส์อื่นๆนั่นแหละโอ้โหจะบวกกันนักกอล์ฟระวังโดนเหล็กเจ็ดนะเฮ้ยแม่งลูกกอล์ฟกูดันไปตกอยู่ตรงเขตของมันด้วยเอาไงดีวะ เดี๋ยว ตัวต่อไปนั่นก็คือเจ้าหงส์แตรนะครับซึ่งไอ้เจ้าหงส์แตรเนี่ยนะมันได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนกที่มีความอพยพได้ทนทานที่สุดเลยแหละแห่งทวีปอเมริกาเหนือนะและตัวนี้เนี่ยนะถือได้ว่าเป็นนกเป็ดน้ำที่ตัวใหญ่ที่สุดเลยนะครับตัวผู้ตัวใหญ่จริงๆเนี่ยนะเขาว่ากันว่า180 เซนนู่นนะความยาวอะน้ำหนักนี่ยิ่งอาจจะถึง 14-15 โลเลยก็ได้นะครับหงส์แตรเพศผู้ตัวใหญ่ที่สุดที่เขาเคยจับกันได้เนี่ยเขาวัดได้183 เซนนะครับแล้วก็ช่วงปีกเนี่ยยาวตั้ง3 เมตรหนุนน้ำหนัก 17 กิโลโอ้โห ตัวต่อไปก็คือหงส์เขตหนาวนะครับจะเป็นหงส์ทุนด้านั่นเองนะซึ่งหงส์ชนิดนี้เนี่ยก็เป็นหงส์ที่อยู่เขตหนาวตามชื่อทุ่งทุนดรานั่นแหละแต่ตัวนี้เป็นหงส์ที่ตัวไม่ค่อยใหญ่มากนะครับความยาวประมาณ150 เซนก็เต็มที่แล้วมั้งน้ำหนักนี่9กิโล10กิโลก็โอเคแล้วแหละเป็นนักอพยพเหมือนกันแต่ก็จะอยู่แถวแถวอาร์กติกนะครับถ้าหนาวเกินไปอะไรนี่ก็จะอพยพลงมาที่ที่มันอุ่นขึ้นมาหน่อยที่ที่มันมีทุ่งหญ้ามีอากาศอบอุ่นขึ้นมาหน่อยก็ได้มีอาหารกินนะจริงๆสายพันธุ์นี้เขาแบ่งออกเป็น2พันธุ์ย่อยด้วยแหละสายที่มาจากรัสเซียกับสายที่มาจากทางโซนอเมริกาเนี่ยนะแต่มันลักษณะมันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากหรอกนะครับก็รวบๆไปแล้วกันเนาะตัวต่อไปนั่นก็คือเจ้าหงส์กู่หรือว่าหงส์ฮูเปอร์นั่นเองนะครับตัวนี้นี่ถือได้ว่าเป็นชนิดต้นแบบของวงหงส์เลยนะประมาณว่าเป็นชนิดแรกๆที่นักวิทยาศาสตร์เริ่มศึกษากันแหละจะเป็นหงส์ที่อพยพอยู่แถวๆภูมิภาคซีกโลกเหนือของทวีปยูเรเซียนะครับลักษณะก็อย่างที่เห็นเลยนะตาจะติดๆหน่อยไม่รู้มีเชื้อจีนด้วยหรือเปล่า
Okay. Okay.
<laughs> แต่ปากก็จะออกเหลืองๆแล้วก็มีขอบดำตรงปลายนะครับตัวนี้ใหญ่สุดประมาณ160 เซนนะครับหนักได้10กว่าโลมันก็แหละชนิดต่อไปนั่นก็คือเจ้าหงส์ขาวข้อดำนะครับจริงๆแม่งดำไปทั้งหัวเลยนะไม่ได้ดำแต่คอเนี่ยแถมมีเนื้องอกแดงๆขึ้นมาตรงปลายจมูกด้วยชนิดนี้ถ้าเปรียบเทียบกับหงส์ชนิดอื่นนี่ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับน้ำหนักประมาณ 6-7 โลก็ใหญ่สุดแล้วมั้งตัวผู้นะพวกนี้จะเป็นหงส์ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบทวีปอเมริกาใต้นะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็อย่างที่บอกแหละเข้าไปเพาะพันธุ์กันทั่วละส่วนยุโรปก็มี มาถึงตัวที่ขึ้นชื่อที่สุดละนั่นก็คือเจ้าพญาหงส์ขาวนั่นเองหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือหงส์ใบ้นะครับ Mute Swan นะและที่เขาเรียกว่าหงส์ใบ้เพราะชนิดนี้เป็นหงส์ที่แหกปากน้อยที่สุดแล้วในแก๊งหงส์เนี่ยลองดูหงส์อื่นมันแหกปากกันดูนะ <laughs> โอ้โหอยู่นะเนี่ย มันก็คุยกันเข้าใจภาษาหงส์อะเนาะ <laughs> เราก็นั่งฟังไปคำๆนี่แหละ หงส์ขาวเนี่ยนะครับ เป็นหงส์ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบทวีปของยูโรไซบีเรียนะครับก็นั่นแหละอยู่ในเขตหนาวเขตอบอุ่นในเทือกนั้นแหละนะ แต่จริงๆแล้วก็พบกระปิดกระปอยในทวีปต่างๆหลายที่เหมือนกันนะครับ เอเชียก็มีหลุดมาบ้างนะ เพราะจริงๆแล้วหงส์ชนิดนี้เนี่ยมันก็เป็นหงส์ที่โอ้โหบินข้ามทวีปกันพอสมควรเลยนะครับสำหรับในฤดูกาลที่มันอพยพกันนะ หมายถึงหงส์ในธรรมชาตินะไม่นับหงส์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ <laughs> และเหตุผลที่หงส์ชนิดนี้นี่เป็นหงส์สายพันธุ์ที่โด่งดังที่สุดนั่นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นหงส์ที่ถูกนำมาเป็นต้นแบบในวรรณกรรมหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นนิทานเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่เป็นต้นนะ แถมยังเป็นนกเป็ดน้ำที่ถูกอวยโดยราชวงศ์อังกฤษด้วย เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าหงส์ที่อยู่ในประเทศอังกฤษทุกตัวเนี่ยเป็นของราชวงศ์นะไม่สามารถที่จะล่าได้นะเว้ยเฮ้ย <laughs> เขาเรียกกันว่า Royal Bird เลยด้วยซ้ำนะยิ่งในช่วงปี 80 นี่โอ้โหกฎหมายเคร่งครัดมากๆเลยนะครับ คนที่อยากกินหงส์อยากครอบครองหงส์อะไรงี้ต้องซื้อจากร้านที่เป็นของราชวงศ์เท่านั้นนะแล้วก็ราคาแพงมากๆด้วย <laughs> จริงๆมันก็มีเหตุผลสนับสนุนอยู่นะครับ เพราะช่วงนั้นคนล่ากินหงส์กันเยอะไง ราชวงศ์ก็อยากที่จะรักษานกพวกนี้ไว้อะไรประมาณเนี้ยจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยนะครับจับเจ้านกเป็ดน้ำชนิดนี้มากินกันตั้งนานแล้วนะครับอู้ตัวมันอย่างใหญ่เลยเนื้อมันเยอะจริงไหมพี่เยเคยนั่งสงสัยอยู่นะว่าโฟกาห่านแพงขนาดนั้นแล้วโฟกาของหงส์นี่จะขนาดไหนวะจะไปมีใครรู้ได้ไงเพราะกูกินคนเดียวแหม เจ๊เรามาดูทางด้านชีวิตและไลฟ์สไตล์ของเจ้าหงส์พวกนี้กันบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปนะว่าเจ้าหงส์พวกนี้เนี่ยมันเป็นนกอพยพนะครับ แต่ก็แล้วแต่ชนิดนะบางชนิดอพยพมาก บางชนิดอพยพน้อย บางชนิดอพยพไม่ไกล บางชนิดอพยพไกลก็แล้วแต่แหละ แต่ที่แน่ๆคือเจ้านกเป็ดน้ำพวกนี้เนี่ยก็ตามชื่อเลยนะครับ มันก็จะอาศัยอยู่แถวแถวแหล่งน้ำที่มันมีอาหารที่มันมีปลาตัวเล็กๆที่มันมีสัตว์น้ำตัวเล็กแล้วก็มีพืชน้ำเล็กๆที่มันกินได้นะ พืชน้ำเนี่ยไม่ต้องเล็กก็ได้โอ้ปลาก็ไม่ต้องเล็กนี่หว่านี่ขนาดซากพี่แกก็ยังกินนะเนี่ยสงสัยหิวจัด โดยทั่วไปแล้วพฤติกรรมการหาอาหารของเจ้าหงส์พวกนี้นั้นก็น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ เพราะปกติเราจะเห็นมันว่ายน้ำสง่างามคอเป็นรูปตัวเอสใช่ไหมแต่เวลามันหากินแล้วก็นะ <laughs> ตูดชี้ฟ้ากันเลยทีเดียวล่ะครับ ส่วนหน้าก็สู้พื้นน้ำแหละนะ โดยคอยาวๆเนี่ยนะทำให้พวกมันสามารถที่จะยื่นลงไปหาของกินตามพื้นน้ำหาปูหากุ้งตัวเล็กกินได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหากินแต่ในน้ำนะบนบกมันก็กินได้ไส้ดงไส้เดือนมาลงแมลงอะไรเงี้ย ไส้เดือนตัวเบ้อเริ่มเลยนะกูดูแล้วกูเสียวแทนยังไงก็ไม่รู้หงส์เนี่ยนะครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนกที่มีความซื่อสัตย์กับคู่ของตัวเองมากๆเลยนะ เป็นสัตว์ที่ผัวเดียวเมียเดียวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้หมายถึงที่เราเข้าใจกันนะ มันก็ถูกอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าหงส์บางคู่เนี่ยนะยังไม่ถึงวัยเจริญพันธุ์เลย พวกมันก็เริ่มที่จะเลเลกันไว้แล้วก็จับคู่กันแล้วนะครับ ยิ่งหงส์บางคู่นี่โอ้โหพอจับคู่กันแล้วนี่อยู่กินกันจนตายเลยก็มีนะแต่บางคู่ก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะสินักวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วเคยค้นพบด้วยนะครับว่ามันมีการนอกใจกันด้วยนะสำหรับหงส์ในบางที่หงส์ในบางคู่นะหรือพอถึงฤดูผสมพันธุ์ต่อไปก็เปลี่ยนคู่ใหม่เลยก็มีนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับชนิดของหงส์ด้วยนี่ขึ้นอยู่กับรสนิยมส่วนตัวของหงส์แต่ละตัวด้วยล้วนๆเลยแหละและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเจ้าหงส์พวกนี้เนี่ยนะก็เป็นนกเพียงไม่กี่ชนิดนะครับที่มีหำเหมือนพวกเป็ดนั่นแหละโอ้โหพี่เป็ดเทศสวิงกระแป๋งเต็มหน้าคนดูเลย <laughs> ใครไม่รู้ข้อมูลก็ลองย้อนไปดูคลิปเป็ดของพี่เยได้นะครับในซีซั่น4นะเนี่ยเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูอันนี้ของไก่อันนี้ของนกกระทามันไม่มีหำเห็นไหมส่วนของเป็ดเนี่ยมียื่นๆยาวๆสกรูออกมาอันนี้ของห่านโอ้โหแล้วของหงส์นี่จะขนาดไหนวะ <laughs> นั่นไงนกโรแมนติกกูไปอีกแล้วชนิดหนึ่ง <laughs> เพราะรายการมึงเลยเนี่ยคราวที่แล้วก็ฟลามิงโก้ <laughs> สัตว์ตัวไหนชื่อเสียงดีๆมาออกรายการมึงนี่พังหมดก็มันจริงอะนะครับจริงๆแล้วพฤติกรรมสัตว์เนี่ยมันก็ซับซ้อนนะมันไม่ได้สามารถบอกได้เลยว่ามันจะตรงไปทางไหนหรือว่าจะอะไรยังไงจำเจหรอกนะและถึงแม้ว่าหงส์ตัวผู้พวกนี้จะหำใหญ่มากเนี่ยแต่พฤติกรรมการผสมพันธุ์ของพวกมันไม่ได้ป่าเถื่อนเหมือนกับพวกเป็ดหรอกนะครับที่จะลุมเป้ายี่ปู้ยำตัวเมียเนี่ยหงส์ตัวผู้เนี่ยเขามีการลำแพนเขามีการพองขนจีบตัวเมียดีๆนะว่ายน้ำเต้นรำด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยอ๋อโรแมนติกไปซะอย่างอีกเนาะพอจีบเขาติดแล้วค่อยเล่นซาดิสทีหลังอะไรประมาณเนี้ยกัดคอกดน้ำมั่งแต่โดยรวมนะถ้ามองข้ามเรื่องพวกนั้นไปเนี่ยหงส์นี่ถือได้ว่าเป็นพ่อแม่ที่ดีมากๆเลยนะครับโดยหงส์แต่ละตัวเนี่ยพ่อแม่มันจะดูแลลูกโอ้โหปกป้องรังและหวงอาณาเขตมากๆเลยนะเหมือนที่เราเห็นในต้นคลิปนั่นแหละเจอใครวิ่งใส่เลยนะ <laughs> คือตั้งแต่ลูกของพวกมันออกมาจากไข่เนี่ยนะครับพวกมันจะดูแลคอยประคบประหงมทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะครับจะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลตัวลูกมันเลยนะเพราะในธรรมชาติเนี่ยก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าอันตรายมันรอบด้านนะสัตว์นักล่ามันเต็มไปหมดเลยดูอย่างในเคสนี้เดี๋ยวใครจะไปคิดว่าจะโดนเต่าสแนปปิ้งโดนคาบลูกไปกินเนี่ยเนี่ยดูแลอย่างดีเลยแม่มันยังไม่รู้เรื่องเลยลูกมันโดนคาบไปแดกกันเนี่ย <laughs> ดีนะครับที่ตัวนี้รอดนะแต่พี่เฮียว่าคงพิการแหละเนาะโดนงับสักขนาดนั้นแล้วเนี่ย นะแม่รู้ตัวช้าไปหน่อยขอโทษนะลูกขอโทษ ก็ประมาณนี้แหละนะครับชีวิตของนกเป็ดน้ำขนาดใหญ่ที่สุดในโลกหรือว่าเจ้าหงส์นั่นเองแหละมันก็คือเป็ดแหละที่จริงอ่ะและสำหรับใครที่อยากจะซื้อมาเลี้ยงหรือว่าซื้อมาลองรับประทานดูก็เลี้ยวเตี่ยเลยนะครับถ้าไม่คิดมากเรื่องมันเป็นสัตว์สวยงามเนี่ยจริงๆมันก็เป็นสัตว์ที่พวกเรากินกันได้แหละนะจริงๆไม่ต้องดัดจริตมากก็ได้พวกเราก็กินญาติๆมันทุกวันกันอยู่แล้วเนี่ยหงแดงหงทองเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รายการวิชาเกินสัตว์โลกเง่าๆของพี่เชียร์ด้วยนะครับสำหรับวิชาเกินสัตว์โลกตอนหน้าจะทำเกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ
<laughs> <laughs> Na komm, probier's nochmal, ha? Jetzt du.